บ้านหนองเอื้อง ดูครับ วิวสวยริมคลองครับ คลองธรรมชาติ เนี่ย มองไปจากตรงสะพานใช่ไหมครับเห็นลำธาร เนี่ยลำธารสวยมาก แล้วก็มีไม้ธรรมชาติ ดอกไม้ธรรมชาติ ใจะเป็นต้นเล็บมือนาง ไม้เถาออกดอก นะครับ นี่ก็ สวย แสงแดดก็สาดส่องลงมา อันนี้ก็กอไผ่ริมคลองนะครับ เนี่ยคลองเนี้ยก็ไหลไปโคราชนะครับ จะไหลไป ผ่านนาตะโคกนะครับเนี่ย สวยมากๆเลยแดดออก แบบนี้ไม่ร้อนนะครับ <laughs> มีฝนตกนะครับฝนหยุด ก็บรรยากาศก็สวย ฝนมาก่อนสงกรานต์นะครับ ปีนี้ เนี่ยบรรยากาศก็เลยดูดีดูน้ำใสไหลไป ถ่ายจาก สะพาน โน่น น้ำจะไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปจนถึงโคราชนะครับ นี่ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับต้นใหญ่มากเลยสวย โอ้โห ให้ดู ต้นนี้อยู่ริมคลองนะครับ เนี่ยต้นใหญ่มากเลย ดูเนี่ย โอ้ ต้นใหญ่มากๆสวยด้วยศิลปะ ต้นไม้ศิลปะนะครับดูมันสูงขึ้นไป ไม่รู้มันชื่อต้นอะไรเนี่ยนี่ใบเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย แต่ต้นใหญ่มากเลยสวย แม่คงอายุเป็นร้อยปีแล้วครับอยู่ริมคลอง เนี่ยอยู่ริมคลองสวยไหมครับ โอ้โหมองไปเห็นยอดมะพร้าวไหมครับ นู้นยอดมะพร้าวสวยมากๆเลย นั่นก็ต้นยาง เอ้า นกเซ็งแซว เห็นไหมครับ มะพร้าวศิลปะโผล่ขึ้นมา เนี่ย บรรยากาศ โอ้ ต้นยางกำลังออกดอก ใส่จะเป็นยางนาครับ ออกดอก ดูดอกยางนาก็ดูสวยดีนะครับ นกอะไร เนี่ยบรรยากาศธรรมชาติ เมษาหน้าแล้งแต่ว่าสดชื่นครับ ฝนมาก่อนเวลา เนี่ยออกดอกแล้วนู่นน่ะ ซูมดูเห็นไหมครับ เห็นลางๆนะดอกแดง เนี่ย ครับ สวนผลไม้ครับ สวนส้ม โอ้โห เนี่ย ภาพนี้ เอาไปวาด ธรรมชาติเลยครับ มัน ตั้งตรงนี้นะครับ ผ้าใบมาตั้งตรงนี้เอาสีมาวาดน่าสวยดี นี่ก็คลองนะครับ สวนริมคลองเขาแต่ว่าต้นมะพร้าวมันเป็นศิลปะสวยดีมาก เนี่ย ภาพนี้มันสุดยอดจริงๆนะ <laughs> ดูอะน้ำไหล น้ำไหลมาจาก เขื่อนลำตะคอง โอ้โห มะพร้าวใครจะกล้าปีนวะเนี่ยสูงขนาดนี้โอ้โห แม่ สูงเป็นร้อยร้อยเมตรนะครับ เป็นร้อยกว่านะครับ